สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวนะครับกับทั้ง 3 ตัวนี้นะครับตัวนี้คือ Tecno Pova 5 นะครับตัวนี้คือ Tecno Spark Go 223 ครับตัวนี้คือ Tecno Spark 10 ข่าวล่าสุดครับ Tecno นะครับบริษัทแม่ของ Tecno ขึ้นแท่นนะครับอันดับ 5 แซง vivo ครับเป็นตัวสมาร์ทโฟนในการส่งมอบที่มียอดขายสูงสุดครับอันดับ 5 ของโลกย้ำอีกครั้งครับผมก็คืออันดับ 5 ของโลกถือว่าสุดยอดมาก แล้วครับผมก็มีโปรโมชั่นผมวันที่ 8 เดือน 8 โดย Tecno ผมจะส่งมอบของขวัญนะครับผมในการลดสินค้าในวันที่ 8 เดือน 8 ใน Shopee ครับเพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับกับ3ตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมาก Tecno ไปดูโปรโมชั่นดูครับวันที่ 8 เดือน 8 บางทีอาจจะได้โปรโมชั่นที่มันถูกลงนะครับตัวนี้ผมราคานะครับช่วงวันที่ 8 เดือน 8 คือตัว Tecno Pova 5 นะครับผม 3,999 บาท คุ้มมากครับ คุ้มจริง แรม8จิกนะครับผมรอม128จิกบอกเลยว่ามันเกินคุ้มราคามากครับ ต่อไปผมตัว Tecno Spark Go 223 ครับ กับราคาครับผมโปรโมชั่นบอกเลยคุ้มมาก 2,300 คุ้มจริงๆ สมาร์ทโฟนเนี่ยคุ้มจริงๆครับ body สวยแล้วก็ตรงกล้องดีไซน์โคตรสวยครับ ตัวมาผมรุ่นนี้คือ Tecno Spark 10 ครับ กับราคา rate 2,800 คุ้มมาก บอกเลยว่าคุ้มมากครับ วันที่ 8 เดือน 8 บางคนอาจจะกดได้โค้ดลดเยอะกว่านี้นะครับ ก็ไปลองดูนะครับว่าใครได้โค้ดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ดูนะครับว่าได้ราคาเท่าไหร่กันนะครับ วันที่ 8 เดือน 8 นะครับที่ Shopee ครับของ Tecno Official Thailand นะครับ ก็ลองไปดูนะครับ แต่วันนี้พี่จะขอรีวิวว่าทั้ง 3 ตัวนี้เหมาะกับใครครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เดี๋ยวพี่ขอรีวิวนะครับว่าทั้ง 3 ตัวนี้นะครับในการใช้งานเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวพี่จะขอแนะนำรุ่นแรกก่อนนะครับ รุ่นแรกก็คือเจ้า Tecno Spark นะครับผมตัว Go 263 ครับ กับตัวนี้ผมแรม4จิกนะผมบวกเพิ่มอีกนี่ครับบวกได้ครับบวกได้อีก3จิกรวมเป็น7จิกครับผมเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปเนาะถือว่าโอเคมากครับ เล่น Facebook เล่น IG เล่น Twitter ถือว่าเหลือๆนะมากในการใช้งานครับสเปคตัวนี้ผมใช้ตัวนะครับ Helio A2 ครับในจัดความร้อนถือว่าโอเคมากแหละในการใช้งานครับแบต 5,000 ครับอยู่ได้ทั้งวันครับเหลือๆบอกเลยว่าโปรโมชั่นผมวันที่ 8 เดือน 8 กับราคานะครับ 2,319 บาท กับสเปคที่ให้มาถือว่าคุ้มมากเลยแหละพี่ว่านะครับกล้องครับผม AI ตัวนี้ครับผมใช้ 13 ล้านพิกเซลผมบอกเลยว่าพอร์ตเป็น Type C ครับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมนะครับแล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอ 6.6 นิ้วเป็น HD Plus แล้วก็มีสแกนใบหน้าและลายนิ้วมือได้นะครับผมสามารถขยายแรมได้สูงสุดคือ7 จิกเลย ถือว่าโคตรคุ้มโคตรราคาเลยครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะครับ บอกเลยว่าโปรโมชั่นตัวนี้วันที่ 8 เดือน 8 คือคุ้มมาก พี่ใช้งานมารู้สึกว่าในการใช้งานทั่วไปถือว่าเหลือๆครับ มันจับง่ายน้ำหนักมันสวยแล้ว body มันแบบมันเข้ามือมากครับ ดูให้ดูตรงกล้องคือดีไซน์สวยจริงครับ นี่อันนี้เป็นพอร์ต Type C แถมนะครับผมมีรูหูฟัง 3.5 มาให้เราด้วย ไม่ต้องไปแบบซื้อหูฟังอะไรมากมายครับ หูฟัง 3.5 เสียบเข้าไปใช้งานเลยครับ ลำโพงครับ ลำโพง 1 ตัวเสียงดังฟังชัดแน่นอนครับ กับตัวนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยครับในการใช้งานตัวนี้นะนี่ครับ บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่พีใช้มาพีก็รู้สึกว่ามันเป็นราคาที่ประหยัดเกินคุ้มใน rate ราคา 2,300 ครับ ไม่มีรุ่นไหนสู้แล้วครับ บอกเลยว่าคุ้มจริง ต่อไปครับผมรุ่นนี้คือรุ่นที่ยอดฮิตเหมือนกันครับ ก็คือรุ่น Tecno Spark 10 นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น Android นะครับเวอร์ชัน13 นะครับ ผมใช้ตัว Helio G37 นะครับ ตัวนี้ราคาผมวันที่ 8 เดือน 8 คือ 2,879 บาท บอกเลยว่าคุ้มมากครับ กล้องครับผมเลนส์หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้านครับ แรมครับบอกเลยว่าแรมสามารถขยายได้ถึง 16 จิก8บวก8เป็น 16 คือมันลื่นไหลมากครับผมกับการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่ามันเป็นมือถือราคา 2,879 บาท ที่คุ้มจริงในการใช้งาน confirm นะครับว่ามันคุ้มจริงๆ นี่ แถมว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ครับผมสามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน 1 วันเหลือๆครับแบตเตอรี่ตัวนี้ครับผม 5,000 มิลลิแอมครับบอกเลยว่าในการใช้งานนี่เหลือๆแน่นอนครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่แบบเฮ้ยมันคุ้มนะในการใช้งานสำหรับพีเนี่ยพีมองว่ามันโอเคมากแหละในการใช้งานกับตัวนี้ครับนี่ ไม่รู้ว่าผมในการใช้งานตัวนี้นะครับ ก็มาดูนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่บอกเลยว่า confirm เลยว่าใช้งานโคตรดีเลยครับ กับตัวนี้บอกเลยว่าคุณภาพคือมันสะใจมากคุณภาพตัวนี้ บอกเลยว่าตัวที่พีประทับใจในปี 23 ก็คือตัวเจ้า Tecno Pova 5 นะครับผมกับการใช้งานบอกเลยว่าโคตรขอนโคตรคุ้มเลยครับ กับราคาโปรโมชั่นวันที่ 8 เดือน 8 นะผม 3,999 บาท เป็นตัวสมาร์ทโฟนที่มันคุ้มจริงครับ มาดูนะครับผมสเปครุ่นนี้ที่พี่บอกว่ามันคุ้มจริงนะครับ มาดู ราคา 3,999 บาทนะครับ ก็คือตัวแรม 8 นะครับผมรอม 128 จิกผมก็สามารถเอาหน่วยความจำผม รอมบวกเพิ่มอีก8จิกรวมเป็น 16 จิกนะผมสามารถใช้ได้นี่ครับนี่เลยให้ดูเลยครับนี่ตัวที่จะวางจำหน่ายครับผม 3,999 บาท บอกเลยว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้ CPU ในการเล่นเกม คือจัดการความร้อนดีครับ ในการเล่นเกมบอกเลยว่าหน่วยความจำหรือว่าแบตเตอรี่ผม 6,000 มิลลิแอมชาร์จไว 45 วัตต์ แล้วก็มีการ collab ผมกับเกม Free Fire ด้วย ถือว่ามันสุดจริงครับ กล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลัง 50 ล้านนะครับผมในการใช้งานนี้ครับหน่วยความจำผมเอารอมเพิ่มอีก8จิกรวมเป็น 16 จิกถือว่าโอเคมากเลยในการใช้งานครับ แบต 6,000 ชาร์จ 45 วัตต์ทั้งวันครับ บอกเลยว่า สบายๆมากในการใช้งานตัวนี้ เป็นสมาร์ทโฟนที่พีชอบมากครับผม ตัวนี้ผมหน้าจอ refresh ผมตัวนี้ 120 เฮิรตซ์หน้าจอ 6.78 นิ้ว ลำโพงคู่เป็น DTS บอกเลยว่าเสียงคือสุดยอดมากในการใช้งานตัวนี้ บอกเลยว่าสุดยอดจริงครับ เป็นลำโพงที่พีฟังแล้วรู้สึกว่าเกินคุ้มเกินหลักจริงๆครับ มาดู body ครับ body นี่เป็นดีไซน์ที่เป็นแนวไซไฟครับนี่ครับลวดลายตรงนี้ เวลาจับเวลาถือรู้สึกว่ามัน body มันสวยงาม แล้วก็ตรงกล้องครับ มันเป็นดีไซน์ที่ลงตัวมากครับ บริเวณด้านขอบด้านข้างนะครับ มันจะมีรูฟัง 3.5 มาให้เราด้วย ซึ่งเราครับพีชอบมาก มันไม่ต้องไปแบบทำอะไรเพิ่มเติมครับ พอร์ต Type C ครับผมลำโพง 1 ตัว ลำโพง 2 ตัวบอกเลยว่าตำแหน่งของหน้าจอเป็นหน้าจอรุ่นใหม่เลยนะครับ ก็มีตัวนี่ครับ เป็นตัวแบบ dot ครับ อยู่ตรงบริเวณหน้าจอ ถือว่าคุ้มมาก พีชอบตรงนี้ครับ ที่มันสามารถปรับได้เป็นนะครับ refresh ตั้งค่าได้คือนี่ครับ ปรับเป็น 60 90 120 แล้วสามารถตั้งค่าเป็นอัตโนมัติได้ ส่วนตัวพีชอบ 120 พีปรับเป็น 120 เลยบอกเลยว่ามันดีมากครับผมในการใช้งานนะ แล้วก็ตัวนี้ผมมีบายพาสด้วยเล่นเกม เราก็สามารถให้ตัวชาร์จเราไม่เข้าแบตเตอรี่ไปยังตัวบอร์ดได้เลยครับ และความร้อนมันจัดการดีนะครับในการใช้งานนี่เห็นไหมครับว่าลื่นไหลครับ พีใช้งานแอปพลิเคชันนะครับผมธนาคารเล่นเกม ROV PUBG Mobile Genshin Impact นะครับผมปรับได้กลางๆ ถือว่าสุดยอดครับ บอกเลยว่า Free Fire Max ครับ ปรับได้สูงสุดสบายๆครับ เป็นการ collab กับเกม Free Fire Max หายห่วงครับในการเล่นเกมนี้บอกเลยว่ามันสุดยอดมาก ROV ครับ ปรับได้สูงสุดสบายๆครับ frame rate 60 เฟรมคือนิ่งมากครับ Genshin Impact ครับ พีเล่นแล้วแหละในการใช้งานถือว่าโอเคมากเลยแหละ บอกเลยว่า Genshin Impact โอเคครับ เน็ตครับ เน็ตตัวนี้ครับรองรับสัญญาณนะครับผม 4G นะครับ แล้วก็ Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 เล่นเกมถือว่า ping น้อยมากเสถียรมากในการใช้งานครับ Netflix เป็น L1 นะ บอกเลยว่า confirm เลยว่า Netflix เป็น L1 จริงครับ นี่ให้ดู Netflix เป็น L1 นะครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวพีจะให้ดูนะครับผมในตัวเจ้าตัว Tecno Spark 10 นะครับ ว่ามันคุ้มไหมกับราคา 2,800 บอกเลยว่ามันคุ้มจริง คุ้มแบบ เฮ้ย มันเป็นสมาร์ทโฟนที่แบบเหลือๆมากในการใช้งานและหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอที่สีสันสวยงามนะครับ เป็นหน้าจอแบบ HD Plus นะครับ ถือว่าตัวนี้ครับผมอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดเป็น Android เวอร์ชัน13 ถือว่าเสถียรมากในการใช้งานบอกเลยว่าไม่ได้อวยครับ มันไม่อยากเทียบกับราคาแพง มันเป็นราคาที่มันเกินคุ้มจริงๆ ในการใช้งานตัวนี้ คุ้มจริงๆ นี่ครับพี่จะให้ดูนะครับ body ของทั้ง 3 ตัวนี้เป็นไงบ้างครับ อันนี้จะเป็นแบบโค้งมนนะครับ เวลาจับก็โอเคนะครับ น้ำหนักมันเบาดีนี่ให้ดูนี่นะครับ เป็นแบบนี้ตัวกล้องครับผมก็จะดีไซน์คล้ายๆกันนะครับก็มองว่ามันสวยโคตรๆเลยทั้ง3ตัวนี้อ่ะมันแตกต่างกันเอกลักษณ์ของมันนะครับตัวนี้จะเป็นแบบน้ำหนักเบาอ่ะพี่รู้สึกว่าจับแล้วมัน feeling ดีมากตัวนี้ก็เหมือนกันครับ Spark ตัว 10 ก็ถือว่า feeling ในการจับอันนี้โคตรสวย <laughs> ด้านหลัง ตัว Pova 5 นี่คือโคตรสวยครับ นี่อันนี้ด้านข้างให้ดูด้านข้างด้านข้างก็จะใกล้เคียงกันนะครับก็ประมาณนี้ด้านข้างนะนี่ครับ อันนี้คือด้านข้างนะครับต้องใส่ซิมนะครับด้านบนนะครับแล้วก็บริเวณด้านล่างก็ตำแหน่งใกล้เคียงกันครับลำโพงแล้วก็ตัวพอร์ต Type C แล้วก็รูฟัง 3.5 แล้วก็รูไมค์นะครับ น้ำหนักก็ไม่หนักมากผมสำหรับตัวนี้นะราคา 2,800 ถือว่าคุ้มมากแล้วแหละในการใช้งานนะครับ Netflix ไม่รู้ Netflix เป็นตัวไหนครับนี่ Netflix จริงๆหน้าจอแบบนี้เป็น L3 คือปกติครับเพราะว่าหน้าจอเป็นตัว HD อยู่แล้วครับก็ถ้าเป็นหน้าจอแบบ 1080p ขึ้นเนี่ยเป็น HD Plus เนี่ยมันก็เหมาะสมครับแต่หน้าจอแบบนี้เป็นตัว L3 คือปกติครับเพราะว่าเราแสดงผลมากเกินไปมันก็ไม่ได้ครับเพราะว่าหน้าจอมันเป็นเหมาะสมแล้วก็มันประหยัดพลังงานด้วยถือว่าเหมาะสมมากครับในการใช้งานกับตัวนี้นี่ครับตัวนี้ผมก็เป็นตัว Tecno Spark Go นะครับผม223ถือว่าสเปคตัวนี้เหมาะกับการใช้งานมากเลยแหละแต่ก็ตัวนี้ผมก็จัดสรรพี่ว่ามันใช้งานทั้งวันน่ะพี่ลองใช้ถือว่าเหลือๆมากในการใช้งานตัวนี้ครับบอกเลยว่าสเปคมันเกินคุ้มเกินราคาจริงๆครับนี่ พี่ก็ปรับให้ดูนะครับก็บอกเลยว่าหน้าจอทั้ง3ตัวนี้เป็นหน้าจอที่สบายๆครับสบายตามากครับผมในการใช้งาน นี่ครับกดง่ายครับเลื่อนไหลทั้งหมดเลยครับบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่การทัชการกดนะครับรู้สึกว่ามันพอดีพองามมากเลยแหละในการใช้งานตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีโปรโมชั่นนะผมของเจ้า Tecno Spark 10 Pro ด้วยนะครับผมกับตัวนั้นที่เป็นกล้องหน้านะครับผม3 เมกะพิกเซลแล้วก็กล้องหลัง50 ล้านนะครับผมหน้าจอ 6.8 นิ้วนะครับถือว่าหน้าจอเป็น Full HD Plus ครับกับราคา 3,599 บาทโปรโมชั่นเหมือนกันครับผมสำหรับ Spark 10 Pro เพื่อเราลองไปติดตามใน Shopee ครับวันที่ 8 เดือน 8 นะบอกเลยว่ามันคุ้มจริงๆครับใน Shopee นะอีกครั้งว่าใน Shopee ของ Official เท่านั้นนะครับของ Tecno Thailand นะครับไปกดสั่งซื้อได้นะนี่ครับอันนี้พี่จะขอรีวิวอย่างแบบว่าตัวนี้ก่อนว่าเป็นไงบ้างหลังจากใช้งานมาแอปธนาคารต่างๆครับพร้อมเพย์เป๋าตังเคพัทต่างๆครับในเรื่อง ROV ครับปรับกลางๆต่ำๆถือว่าโอเคมากสำหรับเจ้า Tecno นะครับผม Spark Go 23 ถือว่า Genshin Impact พีปรับต่ำเล่นได้สบายๆครับ Netflix ดูได้ตัวสแกนใช้เงินหรือว่าสแกนจ่ายเงินก็เหลือๆมากในการใช้งานครับ นี่ IG Facebook ก็ลื่นไหลดีนะครับในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่าหายห่วง Free Fire Map PUBG Mobile หรือว่า ROV ก็เล่นได้สบายๆครับในการใช้งานปรับต่ำๆนะแนะนำว่าตัวนี้มันเหมาะกับการปรับต่ำๆมันเป็นสมาร์ทโฟนที่เอาไว้ใช้งานทั่วไปนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่สามารถใช้งานแบบเกินคุ้มนะ2003อ่ะบอกเลยว่าไม่มีรุ่นไหนเทียบครับเอาตรงไม่แปลกที่ว่าเป็นเบอร์ 5 ของโลกที่เป็นการส่งมอบสมาร์ทโฟนแล้วก็ขายดีแซง vivo ไม่แปลกเลยครับก็คือส่ง ส่งอันแบบว่าส่งตัวสมาร์ทโฟนนะผม 22 ล้านจุด7 22.7 ล้านเครื่องนะครับผมมีส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ 9% นะครับผมบอกเลยว่าการเติบโตจากปีละถึง 22%ในไตรมาสที่ 2 ครับในปี 2566 บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากกับตัวนี้ ตัวนี้ขายดีนะ ถือว่าแบบรุ่นทั่วไปครับสแกนลายนิ้วมือแล้วก็สแกนด้านหลังได้ ถือว่าตอบโจทย์มาก ไฟแฟลชก็มีนี่ครับให้ดูกล้องเลยว่ากล้องเป็นไงบ้างนะครับสำหรับตัวนี้ ครับเปิดได้ปุ๊บ นี่ครับไฟแฟลชหน้ามีนะ บอกเลยว่ารุ่นราคาเริ่มต้นมีไฟแฟลชหน้า แล้วกล้องหน้าตัวนี้คือดีมาก บอกเลยว่ากล้องหน้าคือแบบเฮ้ยกล้องหน้าคือดีอ่ะ นี่ครับให้ดูกล้องหน้าก่อน เฮ้ยกล้องหน้าคือมันดีจริงอ่ะ เฮ้ยกล้องหน้าคือมันดีอ่ะ โห กล้องหน้าดีมาก นี่ครับกล้องหน้าดีมาดูครับผมว่าตัว Spark 10 เป็นไงบ้างนะผมถ่ายให้ดู มีไฟแฟลชเหมือนกันนะ โห ราคาสุดยอดมากอ่ะ มีไฟแฟลชด้านหน้าด้วย นี่ครับบอกเลยว่ามีไฟแฟลชด้านหน้าด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวพี่เขาถ่ายดูนะครับ สุดยอดมากครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่ถ่ายกล้องหน้านี่คือโคตรสวย มาดูนะครับของเจ้าเทคโนนะครับ เป็นไงบ้าง โอ้แบบ มันแบบ ดูครับ โห ดีมากอ่ะ มันดีจริงๆนะครับ ในการใช้งานในการถ่ายรูปทั้งกล้องหน้าทั้ง 3 ตัวนี้คุณภาพคือเกินคุ้มราคาจริง อันนี้จะแบบสมจริงนะครับ อันนี้จะแบบนวลๆ อันนี้จะแบบใกล้เคียงกับตัวนี้บอกเลยว่าคุณภาพมันดีมาก พี confirm เลยครับว่าคุณภาพดีจริงกับตัวนี้นะครับ นี่กล้องหลังครับผมกล้องหลังตัวนี้นะพี่จะถ่ายให้ดูว่ากล้องหลังเป็นไงบ้างผมกับกล้องหลังตัวนี้ 13 ล้านพิกเซลนะครับเดี๋ยวพี่จะขอถ่ายเลยนะครับ ดูนะครับกล้องหลังพี่จะขอถ่ายต้นไม้แล้วกันครับ นี่ โอ้ กล้องคือดีมาก กล้องดีจริง ดูครับผมในตัว Spark นะครับผมตัว 10 นะโอ้ กล้องมันจะดีไปไหนเนี่ย ราคาแบบ เกินคุ้มอ่ะ โอ้ skin tone ของเจ้า POVA 5 คือดีมากเลยครับ ฮะ ดูครับ skin tone อ่ะแต่ละตัวอ่ะพีแล้วแต่สไตล์คนชอบครับ แต่มองว่ามันก็สีสันทั้ง 3 ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ครับ เรื่องกล้องบอกเลยว่าคุณภาพคือมันคุ้มราคาจริงๆครับ วันที่ 8 เดือน 8 ก็ลองไปกดดูนะครับ ก็อาจจะมีโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อนๆก็ลองไปกดดูนะ อันนี้พีไม่ได้มีส่วนเสียกับบริษัทตัว POVA นะครับผมหรือว่าตัว 3 4 เพื่อนๆก็ลองไปกดวันที่ 8 เดือน 8 อันนี้พีไม่ได้มีส่วนเสียกับเทคโนเลยนะครับ อันนี้พี มารีวิวอย่างตรงไปตรงมาเลยครับ ว่ามันเป็นไงบ้างนะ นี่ เรื่องเสียงนะครับ ถ้าใครชอบเสียงดังๆยังไงก็ตัว Tecno Pova 5 นะครับผมลำโพงมันจะเสียงดังฟังชัดนะครับ ในการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ มาดูว่าตัวนี้รองรับเป็น Wi-Fi อะไรบ้างนะครับ ที่พี่บอกแหละส่วนมากก็เป็น Wi-Fi รุ่นใหม่แล้วแหละในการรองรับนะครับ นี่ครับเราทั้ง Wi-Fi ครับ เห็นไหม Wi-Fi 5 นะครับผมก็คือ Wi-Fi 2.4 นี่ครับ ก็เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับว่าเสียงลำโพงเป็นไงบ้างครับผมของทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ เปรียบเทียบให้ดูเลยนี่นะครับพี่จะให้ฟังเสียงนะครับว่าเสียงเจ้าตัว Tecno Spark นะครับผมตัว Go 2 3 ครับจะเป็นไงบ้างนะครับ
Even when you feel slow, you can still go.
ลำโพง 1 ตัวนะครับด้านล่าง
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go,
ถือว่าเสียงก็พอใช้งานได้นะครับเกินคุ้มครับมันโคตรคุ้มกับราคา 2,300 อยู่แล้วแหละ
go, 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 yo, go,
นี่เสียงประมาณนี้ครับ
go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.
มาดูเจ้า Spark ตัว 10 นะ
Even when you feel slow, you can still go.
ครับ นี่เสียงก็จะดังขึ้นนะ ครับ
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway.
เสียงตัวนี้เสียงดีนะครับ เสียงเจ้า Spark 10 น่ะเสียงดีมาก
Go. Even when you feel slow, you can still go.
เนี่ ยตัวนี้ครับลำโพง DTS เสียงดี มาก
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never
ก็เรียงตามราคาเลยครับ ราคานี้มันราคาที่สูงครับ ก็ราคานี้กลาง ราคานี้ต่ำ บอกเลยว่าคุณภาพมันก็เกินคุ้มราคาทั้งหมดตัวนี้ครับ ตัวนี้ราคา 3,999 บาท ถือว่าลำโพงเสียงดีมาก หน้าจอทัชดีมากในการใช้งานถือว่าดีมากครับ ตัวนี้ราคา 2,800 นะครับผมกับเจ้า Spark 10 บอกเลยว่าลำโพงถือว่าคุณภาพเกินคุ้มราคาจริงครับ ตัวนี้ 2,300 ครับ ในการใช้งานทั่วไปครับ เล่น IG เล่น Twitter หรือว่าในการจ่ายเงินผ่านแอปต่างๆครับ บอกเลยว่าคุณภาพมันเกินคุ้มจริงครับ ลำโพงถือว่าสำหรับโปรโมชั่นนะ ที่มีให้เราอีกวันที่ 8 เดือน 8 นะครับ ก็คือโปรจับคู่รู้ใจครับกับ Tecno Spark 10 นะครับผมแรม4 จิก ROM 128 จิก กับเจ้า Tecno Pova 5 นะครับ จับคู่กันครับ ลดสูงสุด 30% ยังลดอีกครับ บอกเลย ราคาจับคู่กัน 2 ตัวนี้คือ 6,800 บาท มันจะโคตรคุ้มไปไหนครับในการใช้งานทั้ง 2 ตัวนี้บอกเลยว่าจับคู่ 6,800 ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วแหละในการใช้งานเพื่อนๆลองไปกดดูใน Shopee นะครับแต่ถ้าตัวนี้ผมตัว Pova 5 RAM 8 จิก ROM 256 จิกก็จับคู่กันครับกับตัวนี้อีกตัว Tecno Spark 10 ราคาผมก็คือตัว 7,500 บาทกับราคาคือมันโคตรคุ้มครับและที่สำคัญครับไม่พออีกครับแถมหูฟังเป็นหูฟังครอบหูนะครับมูลค่า599 บาทบอกเลยว่ามันยังโคตรคุ้มของมันครับเพื่อนๆลองไปติดตามนะครับผมในวันที่ 8 เดือน 8 กับ Shopee ของ Tecno Official นะครับดีทั้ง 3 ตัวนี้ครับอยู่ใน rate ราคาที่ถ้าเปรียบเทียบใน rate ราคาเดียวกันกับยี่ห้ออื่นครับบอกเลยว่ายี่ห้อพวกนี้มันกระโดดไปไกลมากครับใน rate ราคาเท่าๆกันถ้าแข่งขันเป็นตัวที่คุ้มจริงๆครับในการใช้งานนะครับบอกเลยว่าคุ้มจริงตั้งแต่พี่ใช้งานมาทั้ง 3 ตัวนี้บอกเลยว่าคุณภาพมันก็ดีของมันเลยครับในการใช้งานบอกเลยว่าคุณภาพดีจริงครับวิดีโอครับผมในการถ่ายนะบอกเลยว่าทั้งกล้องหลังและก็กล้องหน้าครับตัวนี้ทำงานดีมากครับวิดีโอถ่ายได้ 2K นะครับผมสำหรับเจ้า Pova 5นะครับให้ดูเลยนี่ครับวิดีโอคือ 2K นะครับผม 30 เฟรมตัวนี้ผม Spark 10 วิดีโอผมถ่ายได้สูงสุดก็คือ 1080p ครับผม 30 เฟรมนะครับในตัวของเจ้า Spark Go 2023 นะครับก็ถ่ายได้สูงสุด 1080p เหมือนกันนะครับผม 30 เฟรมคุณภาพก็บอกเลยว่าถ่ายวิดีโอคุณภาพก็เกินคุ้มเกินราคาจริงครับตัวงานในการใช้งานคือดีจริงครับแล้วก็เสียงไมค์และเสียงต่างครับดูดเสียงคือโอเคมากครับในการใช้งานสวัสดีครับ PrePlay แนะนำโปรโมชั่นวันที่ 8 เดือน 8 นะครับผมไม่ควรพลาดจริงๆครับกับการจำหน่ายนะครับผมที่มาลดราคาวันที่ 8 เดือน 8 โปรโมชั่นนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงติดตามไปที่ Shopee นะครับผม Official ของ Tecno นะครับก็ลองไปติดตามดูนะครับผมสวัสดี PrePlay นะครับผมมารีวิวทั้ง 3 ตัวนี้ว่าตัวนี้เหมาะสมใครครับก็ rate ราคาครับมันก็บ่งบอกอยู่แล้วครับว่าเหมาะใครเล่นเกมตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้งานกลางๆตัวนี้เหมาะสมมากใครเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานเอาไว้แบบดูหนังฟังเพลงทั่วไปครับไม่ได้หนักมากเล่นเกมตัว Spark ตัว Go 23 ตอบโจทย์โคตรๆ 2,300 อ่ะมันคุ้มมากคุ้มสุดๆสวัสดีครับ PrePlay ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ